น่ากลัว
น้องถามว่าวันนี้มีช่องไหน stream มั่งคะ
ไม่บอก
โอเคค่ะ
stream ห้าช่อง
ใช่ครับ
พี่กีตาร์ stream ในเฟซใครอะเฟซพี่เหรอ
โอ้
ในเฟซพี่ครับ ในเพจ
พี่มีเพจด้วยเหรอ
ด่านนี้อีกแล้ว
ใช่ ที่มี
ฮ่าฮ่
มันอยู่ในตู้เย็น
สร้างไว้เมื่อสามปีที่แล้วอะ
อ๋อแล้วพี่ก็เพิ่งมา stream เมื่อหนึ่งวันที่แล้ว
วันนี้แหละ
มันอยู่ในตู้เย็น
คือหายไปนานจัด
<laughs>
ตู้เย็นอยู่ไหนเนี่ยตู้เย็นไหนวะเนี่ย
พี่ต้องไปกู้ชาติน่ะ
<laughs> เฮ้ยหนูเจอกุญแจ
มันเจอไว้อ่ะ
ว้าว
เปิดเลยสร้างความบริสุทธิ์ใจ
กระดูกไม่ขายหรอก่พี่
อยู ใกล้ๆกับตู้เย็นที่มีกล่อง
น่าโอปอเป็น
ไม่ได้เป็นเฮ้ย
สองกล่อง
ใช่
กล่องสองกล่องเหรอ
ตู้เย็นอยู่ไหน
ไปเร็ว
เอาอะไรวะ
ปอเป็นจริงเหรอเนี่ย
หนูขายก่อน
อ่า
นี่ไงหนูขายแล้วเห็นเปล่า
เฮ้ย
โอเค
สุดยอด
หนูบริสุทธิ์
ยอดสุดยอดสุดยอดไปเลย
ยังหาในตู้เย็นไม่เจอเลยเนี่ย
ตู้เย็นน่าจะอยู่ในครัวป่ะพี่ ในครัวบ้านพี่อะ
มีเลยเหรอ
มาใช่เหรอ
ต้องไปหาไกลจัง เฮ้
เฮ้ย
ย พี่กิตเป็น
รีบเหรอรีบเหรอ
พี่เป็นเองแหละ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่แน่
โอ้พี่กิตีนี่
อย่าร บพี่
นี่แน่มาสีโอ้
เออว่ะ
อะไรเรา
เขาไปไหนกันแล้ว
ทำไมดื้อกันอย่างนี้นะฮะ
ไอ้เต้าเด็กดื้อ
มีคนมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
อยู่ไหน
เป็นเด็กดื้อจะโดนอะไรนะ
โดดนี่ไงอย่างเก้าอี้ไงเราอ๋อไม่ใช่เหรอ
โอ๊ย ไม่ใช่
อ่ะ
พี่
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราอ๋อเรียบร้อยโดนเลย
เฮ้ยใครเป็นไรใครเป็นไร
เด็กดื้อโดน
เด็กดื้อโดนไปหนึ่ง
โอ้ยหายากอ่ะ
เด็กดื้อปาเก้าอี้พลาด
เด็กดื้อทำไมไม่หนี
เฮ้ย
อู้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 
ใครแปลงร่างอีกแล้ว
ตรงไหนวะ
อู้อู้
เฮ้ยใครอะ
ใครอ่ะพี่เองอันนี้พี่เอง
ใครอะ ใคร
พี่เองพี่เอง
ไม่หา
โอเคไป
หากุญแจ
ดูอู้อู้อู้ อยู่ไหนกันนะ
เปิดแล้ว
พี่โอปอ
ฮะ
อุ้ย
อุ้ย
พี่โอปออยู่ไหนพี่
พี่ไม่มีไฟฉาย
พี่มานี่มานี่
อ้าว โยนทิ้งเลย
ไอ้พี่แจง
ตายแล้ว
อะไรอ่ะ
ตัวฮุกตัวฮุกฮุกฮุก
อู้ อู้อู้
แจงสู้พี่แจง
อู้
พี่แจงพี่ต้องสู้
เออ ไหน
พี่สู้ดิพี่สู้อยู่
พี่โอปอตรงห้องนี้หนู
กุญแจไหน
โอ้โหทีวีใหญ่ไปไหมเนี่ย
หนูค้นแล้วพี่
อะไรนะ
มองไม่เห็นเลย
ห้องนี้หนูค้นแล้ว
ว่าทำไมกุญแจหายากอ่ะ
เอาขึ้นมาไงอ่ะ อ๋อขึ้นได้นี่หว่า
อุ้ยเพื่อนบ้าน
ขึ้นได้ก็เท่านั้นอ่ะพี่มันไม่มีอะไรข้างบน
โอ้ โอ้โอ้ อยู่ไหนกันนะ
เจอกุญแจเลย
พี่จะรู้ไปทำไมอ่ะ
อยู่ใน
มันไม่
เอา
บ้าน
ต้องรู้หรอก
อยากรู้ไหมล่ะอยากโดนฆ่าไง
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
มานี่เลย
โอ้ยเป๊ะโอ้เอามันเอามันเอามัน
มานี่เลย
โอ้ยโดนโดนโดน
ปาหนีก่อน
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดได้ได้ได้
หนูไม่หลุด
เออโดนโดนสวยสวย
เอาเอาโอ้โหโอ้โห
แล้วห้องห้องห้องอยู่ไหนวะ
โอ้โหยิงใหญ่เลยโอ้โห
ระหว่างที่เขา
นี่แน่
โอ้
เออ
ตายไป
โอ้ เออ
โอ้ยพี่โอปอพี่
มานี่
อะไรใครเนี่ย
พี่ พี่ โอ๊ยโอ๊ย
เอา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 เจอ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 รับดอกเออ
ตอนนี้ ตายแน่
สวยสวย
แม่นเหรอแม่นเออเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงใหญ่
มาดิมาดิเออเอาดิ
เอ้ยเอายิงใหญ่ยิงใหญ่เรา
พี่พี่พี่กระสุนหมดกระสุนหมดช่วยด้วยช่วยด้วยกระสุนหมด
เร็วเร็วไปไข นี่ใครอ่ะแจงเหรอ
นี่เน่
เอ้ยยิงใหญ่เลย
ใครว่าเล่นอย่างเงียบ ไม่คงไม่คุยอีกเลย
ตอนไหนวะ
พี่
เออ
อุ้ยมีใครตาย
นี่แน่นี่แน่มาดิมาดิ
อือหื อ
โอ๊ย
อะไรกันเนี่ย
โอ้โห
สวย
เล่นอะไรกันอยู่ข้างล่าง
สวย
โดน
ไม่รู้
โดนจุกโดนจุกโดน
อะไรกันเนี่ย
หนีได้ยังหนีได้ยัง
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันไม่รู้
โอ้โดน
อุ้ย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 
ปา
ปอหนูมาแล้ว
ปา
คือตอนนี้
พี่
ปา
เราแบบหาประตูไม่เจอ
คนหาย
พี่หนูมา
นะคะ
ร้อย
แล้วพี่หนูมาแล้ว
ลอย
อยู่ไหนกันนะ
OporCony ตายไปแล้ว
เฮีย พี่อาพี่อาพี่อาพี่กิตไปให้หนูไป
ไปไหน
หนูอยากมีชีวิต
อย่ามีชีวิตรอดจงมีชีวิตรอด
อยากมีชีวิตมาก เออ
รอด้วย
ไม่
รอด้วย
ไม่ไม่
ไม่มีใครรอทั้งนั้น
อย่ามายุ่งกับฉัน
รอผมด้วย
อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะไปทางลัด
รอผมด้วย
เอาเอาหลงหลง
หลงหลงทาง
รอผมด้วย
พี่กิตอยู่ไหนพี่พูดมาดิ
ฮะ
คือ
อ๋อตามปางอยู่
บอก
เฮ้ย
อุ้ยเกือบเกือบ
โอ้
เกือบ
อ้าวแย่แล้ว
โอ๊ยใครใครฆ่าตัวตาย
อ่าเรียบร้อย
มีคนฆ่าตัวตาย
เอ้า
เรียบร้อยช็อตเด็ดกีฬาดัง
หนีมาตั้งนาน
เงี้ยว สวัสดีครับ
ช็อตเด็ดกีฬาดัง
หยุด นะ อย่ามายุ่งกับหนู
เรียบร้อย
อย่ามายุ่งกับหนู
เฮ้ยจับไม่ได้อะ
จับได้อ่ะ
อ๋อได้แล้วอ๋อโอเค
อย่ามายุ่งกับหนู
เหลือสองคนพี่
พี่ระหว่างที่หนู ตายไปพี่หากุญแจได้เยอะขึ้นไหม
ปลิว
ไม่เลย
ไม่
ไม่เจอเลยอ่ะ
ไม่เจอเลยอ่ะ
เฮ้ยได้ยินว่าได้ข่าวว่าหยิบเรื่องของมันแล้วนี่
อุ้ย พี่
พี่แจง
โอ๊ย
พี่
เรียบร้อยลอยไป
เซตหนึ่ง
กดปุ่มอะไรก็ไม่รู้
ตกบันไดไม่นะ
หายแล้ว หายแล้ว
ไม่นะ
ฟ้าฟ้าสามฟ้าสาม
กดปุ่มอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยเยอะเกิน
เหลือใครอะเหลือใครอะ
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งครับ
พี่แจงพี่แจง
เหลือตีคนเดียว
โอ้ยเหลือเจ๊อีกแล้วเหรอพี่กิต
หนึ่งหนึ่งแล้วพี่
แง่ใช่แล้ว
โหกุญแจ
ใกล้หน่อยพี่กินใกล้
ข้าวแล้วได้เวลาไปกิน
กุญแจต้ามีอยู่
หน่อย
ข้าวแล้วป่ะพี่กิตป่ะ
ดอกหนึ่งด้วยอ่ะมันตกอยู่
ฮะ
พี่กิตไปกินข้าวได้แล้วป่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิ
เออ
เออพี่พี่ไปกินยานะ
ยังไม่หิวเลย
เออไปกินยาไปพี่
ขอพี่ฆ่าสักคนหนึ่งก่อนเดี๋ยวพี่จะไปกินแล้วเนี่ย
อย่า
โอ้โห
โหพี่ค่า
ไป
หา
ไม่ถ้า
เลยไป
เขาแล้วนะ
พี่ถ้าพี่ฆ่าสักคนหนึ่งพี่จะไปกินไม่ได้แล้วนะเพราะว่าพี่ห้ามกินแล้ว
เลย
เฮ้ย
เอ้ยไม่ได้อะครับผมผมต้องกินก่อน
ไม่ได้หรอกพี่
ใช่ วันนี้เขาจะไปกินยำแซลมอนด้วย
อุ้ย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 
<laughs>
โอ้
เกลียดจัด
ไปด้วยสิ
พี่แจง
พี่กิตอย่าฮุกดิพี่
เอามันมีตัวฮุกให้พี่ไม่ฮุกได้ไงเรา รอด้วยอย่าเพิ่งวันดิ
พี่แจงหนีเร็วจัดจัด
ไม่ได้พี่จะไม่ยอมโดนจับยอมให้เวลาหมดดีกว่าโดนพี่กิตจับ
โอ้ยยี่สามนาที
โอ้โห
โอ้โหยิ่งหาเฮียลง
อะนะ
stream ไป
โอ้ อยู่นี่นี่เอง
เกือบรอดแล้วเชียวเมื่อกี้
นี่เขามาแล้ว
สวัสดีครับ
อืมอีกาปอม
พี่กิตเห็นได้ไงอ่ะ
คือมีกุญแจก็หาทางออกไม่ได้อ่ะหาหาประตูไม่เจอ
พี่บอกแล้วว่าถ้าเจอพี่กิตอะฆ่าได้ให้ฆ่า
เอาทำไมอ่ะ
คาน
โอ้โห
<laughs>
พี่กิตเล่นของใหญ่ซะด้วย
เฮ้ย
Jubjang อยู่ไหน
ไหนวะ โอ้โหพี่
อ๋อ
พี่กิตโหดไปปะ
เออ
เฮ้ยไม่โหดพี่น่ารัก
พี่จะไม่แบบปานีเหรอ
มีปืนด้วยเหรอเกมนี้
เนี่ยวะ
มีพี่ช็อตเดียวตาย
มีมี
จริงเหรอ แล้วเรามายิงปะยิงเพื่อนบ้านเลยปะ
ได้
ยิงได้ตาย
เฮ้ย Jubjang ไปไหน
ถ้าโดน
บล็อก
อุ้ย
เฮ้ยอยู่ข้างบน
โอ้ยพี่แจง
โอ้โห
เรียบร้อย
กิตปลาอะไรมา
คือแบบ
ตายเลย
เขายิงพี่
ฮะ
โคตรเลวเลย
<laughs>
ไอตัวฮุกอย่างโหด
เออเล่นยาก
พี่ เอาปืนยิง
แต่มันเล่นยากปะ
ต้องแม่นๆอ่ะ
พี่กิตแม่ง แรงตายห่าเลย
พี่เอาปืนยิง
ทุกคนคะพี่กิตโหดมาก
พี่เห็นเงาจุ๊บตอนตอนแรกพี่ไม่เห็น Jubjang เว้ยพี่เห็นเงา
พี่กินโกงนะคะ อย่างโหดอ่ะ
ไปกันนะ
อุ้ยด่านนี้
เอ้ยรอบนี้ผมเป็นเด็กของจริง
อย่าพี่กีดไม่ค่อยน่าเชื่อ
ไม่ต้องพูดแล้วก็ไม่ไว้ใจใคร
คุณปา
ใคร
หนูก็เด็ก
ผมเลยดีกว่า
ไว้ใจได้บ้าง
นะ
คุณปาผมแล้วแล้วช่วยช่วยผมด้วยเลย
ใคร ใครปลอดภัย
หนู
ปาง
แหมนี่นี่ใครเนี่ยหัวจุกอะว่าไม่ปลอดภัยแล้วหัวจุก
อืมเอ้ยอยู่ในตู้เย็นอีกแล้วอ่ะมันอยู่ในตู้เย็นน่ะ
ขำด้วย
ตู้เย็นห้องข้างล่างบอกวะ
พี่จะตายเป็นคนแรกไม่ได้นะ ตู้เย็นเหรอมันจะมีห้องหนึ่งห้องเป็นตู้เย็นอุ้ยมีคนเจอ
ใช่มันมีตู้เย็นตู้เย็น
เฮ้ย
กุญแจเฮ้ย
อยู่ในตู้เย็นอีกเหรอ
เหลืองสามแดงสอง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมโหดจังอะ
เอาว่า
ใคร
อีกแล้วเหรอ
ใครอ่ะใครอ่ะ
ไปเป็น
ใช่ พี่ไม่ได้เป็น
เอ้ยเอ้ยช่วยไม่ทันช่วยไม่ทันช่วยไม่
ไหน
เอ้ยช่วยไม่ทันเมื่อกี้
อยู่ตรงไหนอยู่ข้างบนอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างล่าง จุ๊บ
ไหน
มีคนเป็นห้องน้ำ
ไหน
ไหน
นั่นแหละอีคนไหนเนี่ยแหละ
ไหน
ไอ้ไอ้บ้ามันมองไม่เห็นเลยอะอะไรวะ
ในบ้าน
มันมืด
ในบ้านเหรอ
มีคน
มันมืดเกิน
พี่เกมพี่เกมเพิ่งเริ่ม
อย่ามา
เร็วพี่อุตส่าห์เสียละตายไปแล้ว
ไปปางไป
งานรีบฮะ
อย่ามายุ่งกับหนูพี่ปอว
เฮ้ยไม่เชื่อใจพี่เลยเหรอพี่ไม่
ยังไม่ทันเล่นเลย
เชื่อใจโว้ย
ประวัติพี่พี่ไม่
เธอ
ออกไป
เคยเป็นเลยนะเว้ย
ไม่น่าไปแบบจะช่วยเพื่อนเลย
ไม่ต้องมายุ่ง
คือมองมันมองไม่เห็นเลยทำให้ขว้างของไม่ได้อะ
มันมืดเหรอ
เออใช่เวอร์ชันเก่ามันจะสว่างกว่านี้เนี่ย
เราเราจะชี้
นี่ไง
แล้วเราก็วิ่ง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 โอ้โหโดนได้ไงเนี่ยเออเออปางช่วยไปด้วยปางช่วยไปด้วยปางโอเคปางสุดยอดน้องสุดยอดน้อง
พี่ปอทำไมพี่ไม่ช่วยดู
ของของของอยู่ไหน
พี่ไม่ช่วยดูพี่ไม่ช่วยดูพี่มันแล้วพี่มันแล้ว
ของ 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 ของของเออพี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้ว
อ้าว
หนีหนีหนี
ไม่ทันน้องไม่ทันพี่ช่วยไม่ทันพี่ช่วยไม่ทันเออแล้วพี่ก็อยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้ยพี่ช่วยเอาจะวิ่งมาเจออีกแล้ว
พี่มันแล้วพี่มันแล้ว พี่มันแล้ว พี่มัน
เหลือคน
วิ่งไป
แล้ว
เดียว
วิ่งไปน้องวิ่งไปหยิบค้อนออกมาแล้วก็ขว้าง
<laughs> เหลือเหลือคนเหลือต้องคนเดียวเหลือคนเดียวต้องยอมแล้วล่ะ
ใส่หัวไปทีนึง
ต้องยอมแล้วแหละ
มาเกมไว
เอาเหลือคน
ต้องยอม
อ่ะ
เดียวแล้วเหรอ
แล้วแหละ
เหลือคนเดียวแล้วเหรอ่
ใช
ใช่เหลือคนเดียว
อ่ะเดี๋ยวแจงรอรอแต่แจงปล่อยให้ไปไอ้นี่แล้วกัน
เหลือคนเดียวแล้วอย่างนั้นเหรอ
เด็กดำ
อือ
มานี่มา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 เออจะได้จบจบอืม
จุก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 
อันนี้คือจุกใช่ไหม
นี่คือจุกเหรอ
จุกยังไงวะเนี่ย
ชอบ
อ่าแต่ว่านี่กุญแจไขแล้วดอกนึงโถเอ้ย
ขายได้ตั้งดอกหนึ่ง
ชอบพี่โอปอนี่มันจุกใช่ไหม
พี่เกมเริ่มแค่สี่นาที
พี่แจง
เก่งมากพวกเรา
สุดยอด
สุดยอดจริงๆทีมงาน
คือมัน
ถือว่าประสบความสำเร็จ
ตายตรงไหนตายตรงที่มืดๆมองไม่เห็นด้วยนะ
ตายพร้อมกันนะสามคนได้
เออ
พี่จะบอกว่าตอนแรกอะ
หวาน
ทำไมเราถึงไม่ไปช่วยเขาอ่ะต่าง
พี่อะเข้าโอปอใช่ปะแต่